แม่สิตางศุ์พูดแล้วหลังมีภาพนอนติดเตียง โยงท่อช่วยหายใจ หลังๆทำให้แฟนๆถึงกับตกอกตกใจที่ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของแม่สิตางศุ์บัวทอง ขณะนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงผู้ป่วยพร้อมแคปชั่นว่าห้ามปลุก ซึ่งหลายคนเองก็เป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่สิตางศุ์หรือเปล่า และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ตอบชัดแล้วว่ากับภาพที่กลายเป็นประเด็นร้อน โดยเผยกับอมรินทร์ทีวีว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพเก่า เป็นช่วงที่ทำศัลยกรรมหน้าใหม่ ช่วงนั้นนอนไม่รู้สึกตัว สาม วัน สาม คืน และภาพที่ลงไปก็เพิ่งลง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลขอไม่ให้ลง แต่ตนนั้นอยากให้ทุกคนเห็นว่าก่อนที่จะสวยต้องผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จแต่คาดว่าปี หกห้า น่าจะสวยเช้งอย่างแน่นอน และก็ได้เผยอีกด้วยว่าหลังจากนี้จะไม่มีการผ่าตัดศัลยกรรมอีกแล้ว เพราะว่าเข็ด